ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะเพราะผม babaplay ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Ashfall นะครับ เป็นเกมแนวยิงผสม เอ็ม เอ็ม โอ นิดหน่อยนะ เพราะว่ามีการใส่ของมีการทำปืนแต่งปืนอะไรประมาณนี้เหมือนกับเกมที่เพิ่งเปิดไปล่าสุดของค่ายเดียวกันครับ ก็คือ NetEase นั่นคือ One Human เกมเนี้ยกับเกมนั้นผมไม่แน่ใจระบบว่ามันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างแน่ๆเลยครับ เกมนี้บรรยากาศมันจะแบบ มันจะเป็นเหมือนแบบเอ่อถ้าเพื่อนนึกไม่ออกคือโลกล่มสลายเป็นคล้ายๆ Fallout อ่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศในการแบบสู้หรือว่าระบบ combat มาให้ดูนะครับนี่ มันก็จะมีแบบเดินตรงเนี้ยมันเหมือนเดินเหมือนเกม Final ยุคเก่าแล้วที่เราแบบเป็นตัวเล็กๆ เดินตาม map แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆ ไปเจอแบบพวก outpost ต่างๆ พวกป้อมที่เราต้องไปสำรวจนะครับเมื่อกี้ อ่าแล้วก็เหมือนมีเจอเหตุการณ์เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมันจะพาเราเข้าไปในฉากแล้วก็เหมือนเป็น cutscene เป็นฉาก combat เล็กๆ น้อยๆนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับระบบ combat ของเกมนี้ เป็นเกมยิงเกมหนึ่งที่ผมมาเล่นนะ เพราะว่าเอ่อบรรยากาศโลกล่มสลายเนี่ยมันเป็นธีมที่ผมชอบอยู่แล้วเนี่ย แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเลือดมันเป็นสีเขียว อันนี้ผมไม่ค่อยชอบเป็นการส่วนตัว แต่ว่าพวกกราฟงกราฟิกอะไรต่างๆทำมาดีมากครับ คือแบบไม่กินสเปคนะ อันนี้ผมปรับแบบกลางๆนะครับ กินสเปคประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง อันนี้ผมเล่นใน พี ซี ด้วยนะครับ ถ้าเป็นเล่นในมือถือผมก็คิดว่าไม่น่าจะกินสเปคมาก ตอนนี้เกมเปิด test อยู่ที่จีนนะครับ มีแต่ภาษาจีน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อาจจะต้องแบบสมัคร ไอ ดี NetEase จีน แล้วก็มา login เล่นนะ เพราะว่าเกมมันเปิด test ประมาณ เจ็ด วัน ตอนนี้เข้ามา test ได้เลย ไม่จำกัดผู้เล่นหรือว่าต้องมีสิทธิ์ test อะไรทั้งนั้นครับ ก็คือถ้ามี ไอ ดี NetEase จีนก็โหลดเกมแล้วก็เข้ามาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองมายิงมอนมาอะไรประมาณนี้ได้เลยครับนี่ อันนี้คือบรรยากาศในเกมนะ คือเป็นเกมที่แบบ เป็นเกมยิงเกมหนึ่งที่ผมแบบต้องมาเล่นอ่ะ เพราะผมชอบบรรยากาศไม่ชอบความล่มสลาย ชอบ Fallout ชอบ Borderlands ชอบอะไรประมาณนี้ แล้วพอมาเจอเกมนี้มันถูกจริตผมอย่างที่ผมบอกครับว่าธีมเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับผมมาก คือเกมยิงระบบแบบนี้มันมีหลาย ๆ เกมอยู่แล้ว อย่างเช่น One Human Afterlife เอ่อ Undawn อะไรประมาณนี้ที่เคยเปิดมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่กำลังจะเปิดเหมือนกัน แล้วก็เป็นค่ายเดียวกับ One Human นะครับ ก็คือค่าย NetEase ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนี่ แล้วก็อันนี้เป็นระบบอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนี่ น่าจะเป็นกางร่มครับ อันนี้ก็ระบบใหม่ น่าจะเป็นการสู้บอสนะตรงนั้นเออ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะหุบร่มยังไง ก็น่าจะกางไปเรื่อยๆมั้งอ่ะลานกว้างๆแบบนี้ให้เพื่อนๆรู้เลยว่าเป็นการสู้บอสอ่ะแล้วก็มีการว่ายน้ำด้วยนะ ให้เห็นระบบว่ายน้ำด้วย น่าจะเป็นบอสครับ บอสก็มีตั้งแต่คนมนุษย์เอเลี่ยนหรือว่าพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์แบบนี้นะครับ นี่ ยิงบอส อันนี้ผมไม่รู้ว่า mechanic บอสเป็นยังไงนะ ยิงก่อนครับ มันน่าจะบอกว่าจุดอ่อนบอสอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะเออเพราะมันเป็นภาษาจีนผมไม่ได้แปลด้วยก็คือเน้นแบบ เล่นไปก่อน แล้วค่อยไปเรียนรู้กันตอนหลังครับมันจะกระทืบผมอะมีหลบมีอะไรประมาณนี้ เรากินยาได้นะครับ กดสี่กินยาอะไรประมาณนี้ยิงลง โอ้โหบอสถือว่าถึกเอาเรื่องนะ ม อันนี้เป็นแพะ เป็นแพะคืออะไรครับไม่แน่ใจอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากกินยากดสี่ครับนี่มันจะเป็นการกินยาก็คือกินเลยไม่ต้องมีแอนิเมชันอะไรทั้งนั้นครับกดปุ๊บกินยาปั๊บน่าจะคุยกับแพะออกหรือว่าทำ quest อะไรก่อนประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนดีกว่าเผื่อมีอะไรให้เก็บนี่ไหมบอกแล้วแต่เพิ่งรีบออกครับก็คือไปสำรวจก่อนของมันดงมัน drop อะไรประมาณนี้ ที่บอสตายมีของ drop ไหมก็ต้องไปดูครับนี่เห็นไหมมีกล่อง drop ต้องไปเก็บกล่องก่อนนะอย่าเพิ่งออกนะครับนี่มีชุดนะเดี๋ยวใส่ชุดให้ดูเลยมีกระสุนมีอะไรประมาณนี้มีปืนครับปืนที่ดีกว่าเดิมก็ใส่ไปครับ ชุดดีกว่าเดิมอ่าเห็นไหมเปลี่ยนชุดแล้วกางเกงดีกว่าเดิมอ่าเห็นไหมครับแล้วก็จะมีพวกสิ่งของที่อาจจะเอาไป craft อุปกรณ์ในอนาคตเหมือนเกมทั่วๆไปครับเหมือนเกมพวกยิงแนว เอ็ม โอ ทำของอะไรประมาณนี้เลยแค่เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนธีมเท่านั้นครับเออตามที่ผมเคยบอกไว้หลายๆครั้งแล้วก็คือเกมมันระบบคล้ายๆกันสิ่งที่ต่างกันแบบเห็นได้ชัดก็คือบรรยากาศเห็นได้ชัดจริงๆนะแต่ว่ามันก็จะมีระบบ gameplay อื่นๆที่อาจจะแบบแตกต่างเป็นสักหน่อยสำหรับแต่ละเกมนะแต่ว่าที่เห็นเด่นๆเลยก็คือบรรยากาศนี่ได้ปืนใหม่มาด้วยแรงขึ้นสีฟ้าน่าจะแรงขึ้นผมคิดว่าอย่างนั้นเลยแล้วก็เกมนี้ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เพราะผมยังเล่นไปไม่ไกลไม่รู้ว่ามัน pay to win แค่ไหนมันต้องแบบเติมเยอะไหมนู่นนี่นั่นอะไรตรงนี้ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเล่นไปสักแป๊บหนึ่งอะสักระยะหนึ่งถึงจะสรุปได้แต่นี่คือบรรยากาศช่วงต้นเลยครับเล่นยังไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงเลยก็คือเอาบรรยากาศเอาความตื่นเต้นมาแบบเมาส์มอยกับเพื่อนๆกันก่อนเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบธีมแบบนี้แบบเบื่อแล้วกระบงกระบี่อยากจะจับปืนอยากจะเป็น stalker อยากจะเป็นแบบผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายเออเข้ามาผจญภัยในโลกของ Ashfall นะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกก็จะงงๆไปนะครับนี่
嗯，干得不错。
มีเอ็น พีซี เอาไว้รับคงรับ
你是说
quest ทำ quest หลัก
有人？
quest เนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้นี่
难道自？
มี เอ็น พี ซี มีรับ quest ตรงนี้จะเป็นแบบ จะเป็นแบบว่าพวกรับ quest อ่าแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีวิกิพีเดียเอาไว้ดูสถานที่ต่างๆหรือว่า monster ว่ามันคือใครมาจากไหนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีระบบการอัพตัวละครอัพ skill อัพของอะไรเหมือนเกมทั่วๆไปแนวๆนี้แน่นอนครับแบบเป็นระบบพื้นฐานอ่ะนี่เห็นไหมจะมีการอัพ skill ว่าเราจะเด่นไปสายไหนนู่นนี่นั่นสายหลบสายทำลายของสายแบบโชคดีเวลาเปิดของสายอะไรอะโยนระเบิดมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องแปลก่อนนะอะไรห้าสิบสายหลบสาย dodge ก็ว่าไปหรือว่ายิงแม่นอะไรประมาณอันนี้คือดูรูปก็คือพอจะคร่าวๆเลยครับถ้าแปลก็จะเข้าใจตัวเกมอย่างลึกซึ้งแน่นอนอ่ะเดี๋ยวผมขออัพแบบคร่าวๆไปก่อนครับนี่ก็คือน่าจะเป็นสายหลบแหละเห็นอะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพไปก่อนประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ไปรับคงรับ quest สามารถที่จะกดออกไปนอกเขาเรียกว่าเอ่อถ้าในเกม Fallout เขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้แล้วเหมือนเป็นที่หลบภัยของมนุษย์กลุ่มสุดท้ายอะไรประมาณนี้คล้ายๆกันครับก็ถ้าเราอยากผจญภัยเราก็ออกไปถ้าเราแบบมาซื้อของมาทำนู่นทำนี่ก็อยู่ในนี้ก่อน อ่ะก็เป็นได้ของครับคุยกับ เอ็น พี ซี ก็จะได้กระโปรงกระเป๋าสามารถที่จะกดดูอ่ากระเป๋าใหม่ใส่แล้วก็น่าจะเพิ่มช่องเออก็เป็นเรื่องปกติครับเราสามารถที่จะเดาได้คร่าวๆแล้วว่าใส่กระเป๋าใหม่ก็ได้ช่องใส่ปืนใหม่ก็จะยิงแรงหรือว่าไปค้าปงค้าปืนอะไรก็ว่าไปครับนี่มันจะมีให้เราไปกดคุยนู่นคุยนี่เยอะไปหมดนะครับสามารถที่จะเก็บของตามพื้นตามแมปได้
我听说了，
ตอนนี้เกมมันยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีภาษาอังกฤษแน่นอน
你够可以的。
เพราะว่าเขาทำเขาเรียกว่ารองรับคนทั้งโลกอยู่แล้วทำตีตลาดนอกจีนฝั่งยุโรปอเมริกาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเกมนี้เขาได้แบบนักประพันธ์เพลงหรือว่านักแต่งเพลงจากภาพยนตร์ดังๆ อย่างเช่น Batman Dark Knight เนี่ยหรือว่า Inception อะไรประมาณนี้ผมจำชื่อแกไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่มาร่วมแต่งเพลงหรือว่าทำ sound ทำเสียงให้กับเกมด้วย ถือว่าลงทุนเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้เออ
卓玛居然选了你。
เก็บกล่องครับได้ของมันน่าจะมีการสร้างปืนหรืออะไรแน่นอน เพราะผมเห็นมีเก็บพวกเอ่อเหล็กพวกแบบเหมือนเหมือนเป็นอุปกรณ์ในการทำปืนครับ แล้วก็ปืนเกมเนี้ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าปืนมันเป็นเหมือนปืนไทยประดิษฐ์นะ เป็นปืนเหมือน ถ้านึกไม่ออกเหมือนเกม Metro อะไรประมาณนี้ หรือว่า Fallout นั่นแหละ มันคล้ายๆกัน ก็คือเป็นปืนที่เหมือนเอาพวกเหล็กพวกอะไรต่างๆ มาทำให้มันเป็นอาวุธปืนนะครับ ไม่ใช่ปืนสำเร็จรูปที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็นปืนไทยก็เรียกว่าไทยประดิษฐ์ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นปืนจีนเกมจีนก็น่าจะเป็นจีนประดิษฐ์เออประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธตามสภาพเออเท่าที่ตามมีตามเกิดนะครับเป็นอาวุธตามสภาพอ่านี่เขาน่าจะให้เรา
吧，是我们被托付的使命。那是浩劫日，
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของตัวเกมนะครับ
世界毁灭的一天。
ว่าทำไมเราถึงมาอยู่ใน
我的祖父
ในหลุมหลบภัยนี้เพราะอะไรยังไงประมาณนี้
带领村民逃向避难所，
แต่เท่าที่ผมเล่นมาคร่าวๆก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะเหมือน
但是
เออเราอยู่ในยุคอนาคตนะแบบสู้กับพวกหุ่นยนต์อะไรนี้แล้วมันมีแบบว่าการยิงนิวเคลียร์ครั้งสุดท้ายแล้วก็โลกมันก็ล่มสลายไปเลยแบบ
从天而降的再入绝望的时候，一个英雄
คนมันลงนิวเคลียร์เพื่อแบบปราบปรามหุ่นยนต์อะไรประมาณนั้นก็ทำให้อารยธรรมของมนุษย์ต้องมาเริ่มใหม่ประมาณนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นเรื่องราวของฮีโร่คนหนึ่งที่เขาเรียกว่าช่วยเหลือกลุ่มมนุษย์ให้อยู่รอดประมาณนี้เอานี้แบบคร่าวๆนะครับ
前，他摧毁了机器站盒子，交给我的祖父，并告诉他这个盒子藏着复兴人类文明的关键。
เนื้อเรื่องก็น่าสนใจแต่ผมแนะนำว่าเดี๋ยวไปอ่านตอนมันเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยดีกว่าครับเออตอนนี้ก็ถือว่าเล่นเอาคอนเทนต์เกมไปก่อนเล่นเอาระบบเกมไปก่อนกด
避难所的大门缓缓关，
skip ก็ไม่ได้ด้วยนะ ถือว่าหล่อเท่นะ
他的身影，
เป็นเรื่องเล่าของ Ocean One เออหรือว่าฮีโร่คนสุดท้ายที่ปราบเหล่าเครื่องจักรประมาณนั้นนี่
我的祖父将一切交付给了我，
จริงๆกราฟิกมันจะสวยกว่านี้นะครับอันนี้คือผมปรับกลางๆนะเดี๋ยวผมให้ดู setting
照顾好避难所保存的我太没时候阿也于
ก็คือ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคอมหรือว่าอุปกรณ์ที่แรงๆนะครับก็สามารถที่จะไปปรับแบบแรงๆได้นะพวกการ์ดจงการ์ดจอหรือการแสดงผลนะเนี่ยผมให้ดูว่าผมปรับแบบกลางๆนะครับอันนี้คือกลางๆนะแล้วก็ เอฟ พี เอส แค่หกสิบเองการแสดงผลก็ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย ก็คือไม่ได้เยอะมากก็ NVIDIA ดี แอล เอส ก็เปิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็กลางๆกลางๆหมดไม่ได้ใช้ Direct สิบสอง ด้วยใช้ Direct สิบเอ็ด นะครับแล้วก็สามารถจะ เอฟ พี เอส ไปถึง Unlimit ก็ได้เอออันนี้คือผมปรับไว้สิบก็คิดว่าน่าจะกินสเปคเบาๆแล้วก็สายตาผมไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นแต่ว่าถ้าบางคนซีเรียสในการยิงจังหวะอะไรเนี้ยก็ปรับไปสักร้อยยี่สิบก็ได้ครับถือว่าทำให้เกมลื่นหรือว่า smooth มากยิ่งขึ้นในระหว่างต่อสู้นะครับแล้วแต่คนจริงๆอันนี้ผมปรับกลางๆเล่นแบบกลางๆแล้วกันเพราะผมแบบไม่ได้เล่นซีเรียสอะไรมากเล่นแบบเหมือนคนทั่วๆไปครับเล่นแบบว่าเอาสนุกสบายๆเสพบรรยากาศอะไรแบบนี้ซะมากกว่าอันนี้เวลาเราออกมาจากที่หลบภัยนะมันก็จะเป็นฉากแบบนี้ให้เราเดินสำรวจนะเหมือนตัวเราเป็นแบบตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ให้เราแบบสำรวจจุดนี้ว่ามันมีอะไรเข้าไปสำรวจได้ไหมหรือว่าต้องทำ quest อะไรประมาณไหนนะถ้าเข้าไม่ได้ก็จริงๆต้องอ่านนะว่าทำไมเข้าไม่ได้อาจจะเป็นแบบดันเล่นสองคนหรือเปล่าหรือต้องไปกับเพื่อนอาจจะเป็นดันคนเดียวอะไรประมาณนี้เกมมันก็จะแยกระบบไปเรื่อยนะครับนี่ เข้าคนเดียวได้ก็เข้าครับ ถ้าต้องเข้าสองคนก็ต้องชวนเพื่อนหรือว่าอินไวเพื่อนมาเล่นด้วยกัน นี่ผมจะเข้ามายิงให้ดู ถ้าเลือดมันออกเป็นสีดำหรือสีแดงนะมันน่าจะสะใจกว่านี้แต่ผมไม่ค่อยชินเลือดสีเขียวนะพอยิงแล้วมันรู้สึกว่าแบบยิงเอเลี่ยนอะไรประมาณนั้น อุ้ยได้ของม่วงเฮ้ยน่าสนใจเดี๋ยวเอามาใส่ครับนี่ เป็นปืนลูกซองนะผมคิดว่าเก็บกระสุนก่อน นะน่าจะเป็นปืนลูกซองแหละก็แทนปืนหลักที่เราถือไว้อยู่นะครับเราสามารถที่จะสลับปืนได้ก็กดสองกดสามอะไรประมาณนี้เหมือนเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปครับหรือว่าจะใช้ลูกกลิ้งในการสลับก็ได้ให้มันไวๆประมาณนั้นนี่เข้าไปได้ลูกซองแล้วก็น่าจะแรงเอาเรื่องในระยะประชิดนะครับเดี๋ยวไปยิงให้ดูครับวิ่งไป อืมมาแล้วอมมายิงไม่โดนอมตัวแตกอมตัวแตกอม มันสะใจจริงๆครับไม่ได้เล่นเกมยิงปืนมานานครับตัวแตก โอ้โหมี reload สลับปืนก่อนได้ถ้าถ้า reload ก็สลับปืนนี่ไม่ต้องเล็งก็ได้ครับเดินยิงเดินยิงประมาณว่ายิงยิงเดินยิงประมาณนี้อ่ะแล้วก็สลับมา เป็นปืนกลอะไรประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะสไตล์ไหนจะยิงแบบนี้หรือว่าสลับแบบนี้เออแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนี่ยมันจะใส่ลูกกระสุนก่อนครับอ่ะปุ้ม ปุ้มหลบไม่ได้หลบหลบ เกือบเกือบเกือบ มีในลูกศร ก็คือมีโด้ของนะนะเวลามอนตายก็สามารถที่จะมาเก็บของบางตัวก็ drop อะไรประมาณนั้นมันก็สามารถที่จะแบบแพรวๆได้นะกระโดดยิงเหมือนกับเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปครับนี่จะกระโดดยิงจะอะไรก็ได้หรือว่าถ้ามันสลับอาวุธอยู่ก็เปลี่ยนเป็นอาวุธยิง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 อะไรก็ได้มาอาวุธแรกมันก็สลับอยู่มันก็น่าจะ reload เสร็จไปแล้วคร่าวๆนะครับผมคิดว่า ก็แล้วแต่เขาเรียกฝีมือของเพื่อนๆเลยคนที่เล่นเกมแนวนี้มาบ่อยๆก็น่าจะแบบชำนาญแบบกดคล่องเออในการสลับนู่นนี่นั่นหรือถ้ามันอยู่ไกลก็เอาปืนกลยิงก่อนก็ได้ reload แป๊บนึงครับกว่ามันจะมาหาเราก็คือโดนไปก่อนหลายนัดอ่ะนี่ พอมันมาใกล้ๆก็ปืนลูกซองอัดไปเลยอัดไปเลย อัดไปเลย เป็นพวกแลนนะครับกิ้งก่าอะไรแล้วโอ้โหมีของ drop เยอะมาก เป็นแนวยิงแล้วก็ loot ของไปด้วยนะ loot ของเอาไป craft เอาไปสร้างอุปกรณ์ประมาณนั้นอันนี้ความน่าสนุกมันผมคือคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะอันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแนวนี้มาแบบนานมากๆแล้วนะอันนี้คือเหมือนจะเป็นเกมในรอบประมาณห้าปีหรือสิบปีเลยนะที่ผมมาจับปืนยิงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับในเกมแนวนี้คือผมไม่ได้จับมานานแล้วอ๋อแต่ว่าลืมไปผมมีเกมหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยก็คือ S.T.A.L.K.E.R. ผมคิดว่ามันคล้าย Stalker แต่ว่ามันไม่ใช่ เอฟ พี เอส มันเป็นแบบ third person ก็คือแบบมุมมองบุคคลที่สามอยู่แบบระดับหัวไหล่ประมาณนี้ดังนั้นมันก็อาจจะไม่เหมือน Stalker แบบเป๊ะๆเท่าไหร่นะแต่คล้ายกันแบบโด้ของแบบมีมอนมีอะไรให้ยิงประมาณนี้คล้ายๆกันครับนี่ เราใส่กระสุนนะเบอร์สองก่อน เบอร์สองก็ใส่กระสุนเหมือนมันโหลดไม่เสร็จมันก็จะใส่อยู่นะ เนี่ยอันนี้กระปืนนี้หมดไวมาก เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมือนถ้ามันโหลดไม่เสร็จมันก็จะแบบชักมาโหลดอยู่ดีนะครับเราไม่สามารถแบบ ก็คือข้ามแอนิเมชันแบบโกงมันเพื่อให้โหลดระหว่างสลับปืนก็ไม่ได้นะเหมือนมันยังโหลดไม่เสร็จแล้วเราไป interrupt มันอะมันก็เลยต้องมาโหลดใหม่ประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าอนาคตมันน่าจะมีการอัพพวก perk หรือว่าพวก skill ในการทำให้ปืนยิงแรงยิงเร็วโหลดเร็วอะไรประมาณนี้แน่นอน ดังนั้นความคล่องตัวในการต่อสู้เนี่ยมันจะเร็วกว่านี้หรือว่า smooth กว่านี้ครับนี่มีการแบบขุดลงขุดแร่ด้วยนะฮะวิ่งไปครับ เข้าไปในแบบ เหมืองเก่าน่าจะเป็นฉากเหมืองเก่าครับ น่าจะสู้บอสข้างหน้าเป็นลานก็คิดว่าเป็นบอสแน่นอน ก็เดี๋ยวผมจะกดออกทำไมเนี่ยเออขึ้นขึ้นลงลงอีกละเอาใหม่เอาใหม่ รีบรีบรีบ ตัวละครสามารถแต่งใบหน้าได้นะครับ มีทั้งตัวละครผู้หญิงและผู้ชายนะ เพื่อนๆเลือกเอาเลยว่าอยากจะเป็นเพศหญิงเพศชาย ไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครชายอย่างเดียวนะครับ สามารถแต่งได้จะเป็นสีผิวอะไรก็ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ผิวสีแบบที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ อันนี้น่าจะหลบอยู่ข้างหลังนี้ครับเออหลังแล้วก็ยิง อืมเออ เออ เออ รอรอโหลดแป๊บนึงโอ้โหกระโดดมาอือครึ่งหลอดแล้ว มันเป็นตัวอะไรเนี่ยมันเป็นแลนหรือมันเป็นแบบทีเล็กเหรอไม่แน่ใจนะตัวอะไรเนี่ย แต่มอนมันดูโง่ๆนะ เอ ไอ มันดูแบบ มึงจะ มึงจะ เอ ไอ มันยังไม่โหดมากนะผมรู้สึก เอ ไอ มันยังเป็นแบบน้องๆอะไรประมาณนี้เออเออยังแบบยืนมองเราแบบ งงๆอ่ะ เนี่ยมันจะกระโดดอีกแล้วไอ้วงสีเหลืองๆคือมันกระโดดมานะ นี่ยิงยิงเข้าหน้ายิงเข้าหน้ายิงก็เนี่ยมันจะกระโดดเราก็แค่หลบครับแม็กมันไม่มีอะไรเยอะครับแล้วช้าด้วยตัวนี้ยิงเข้าหน้ายิงเข้าหน้ายิงเข้าหน้า อ่ามันกระโดดไปไหนมันกระโดดขึ้นข้างบนยิงยิงหัวยิงหัวปืนจะหมดกระสุน มันให้ยิงจุดตายครับนี่จุดตาย ก่อนที่มันจะแบบ mechanic ก็คือเราควรจะยิงมันก่อนที่มันจะแบบออก skill หรือว่าออก mechanic ที่ทำให้เราโดน damage หนักๆนะครับอย่างเช่นพ่นไฟรอบ map อะไรเงี้ยถ้าเราแบบทำลายจุดอ่อนมันก่อนมันก็น่าจะไม่ใช้ skill ใหญ่ประมาณนี้อันนี้ผมเดานะครับผมคิดว่าเกมมันออกแบบระบบการต่อสู้มาอย่างนั้นเท่าที่สังเกตเมื่อกี้นะเหมือน พอบอสมันจะตายอ่ะมันจะใช้ท่าใหญ่เราต้องรีบแบบอ่าเขาเรียกยิงจุดสำคัญมันให้มันหยุดหยุดท่าใหญ่ของมันครับไม่งั้นเราจะเจ็บหนักประมาณนี้ ก็มีการขุดแร่เพื่อที่จะเอาไปทำอุปกรณ์แน่นอนครับแล้วก็ยิงพวกฉากรอบๆเผื่อได้ของประมาณนี้พวกไข่มอนพวกนี้เห็นไหมเผื่อจะได้ของก็วิ่งไปเนี่ยตรงนั้นก็น่าจะเป็นทางออกแล้วครับหลังจากที่เราสู้มอนมาได้อะเดี๋ยวผมกดดูในกระเป๋าอะก็มีของใหม่มาครับอันนี้ก็กดใส่ไปแล้วของชิ้นใหม่แล้วก็ปืนที่ดีกว่าเดิมไหมก็ไม่ใช่นะอันนี้เป็นปืนที่ผมถอดออกไปก่อนที่จะได้ลูกซองนะแต่ว่าเราสามารถที่จะเอามาใส่ตรงนี้ลากก็ได้นะนี่ลากมาวางตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ได้ก็จะใส่เป็นปืนระดับที่สามได้นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์สวมใส่อื่นๆที่ drop มาก็ใส่แบบของสีฟ้ามันจะดีกว่าของขาวอะไรแบบนี้อยู่แล้วเพื่อนๆเล่น เอ็ม เอ็ม โอ น่าจะรู้อยู่แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับเกม Ashfall นะครับเป็นเกมแนวยิงที่ผมแบบก็สนใจเหมือนกันถึงขนาดต้องโหลดมาเล่นโหลดมาลองดูแล้วพอเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าเล่นเพราะว่าระหว่างรอเกมใหม่ๆหรือว่าเกมอื่นๆที่ผมแบบอยากเล่นมากกว่านี้ก็คือระหว่างนี้มีเกมนี้ก็เล่นแก้เบื่อไปก่อนครับส่วนใครที่อยากลองโหลดลองมาเล่นเหมือนกันก็ สามารถที่จะไปสมัคร ไอ ดี NetEase จีนนะแล้วก็ไปโหลดตัวเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เว็บหลักของตัวเกมไว้ให้ แล้วก็ตัวเกมมัน support ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี นะครับ ดังนั้นก็สามารถเล่นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์ม แต่ผมไม่แน่ใจว่า iOS มันเปิดให้เล่นไหมนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็มี Android แล้วก็ พี ซี นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมไปผจญภัยต่อใน Ashfall ส่วนใครที่อยากโหลดหรือว่าอยากลองสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองผมก็บอกรายละเอียดไปข้างต้นแล้ว โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย